สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้มากันในหัวข้อข้อความเฉพาะถึงคุณนะคะ ข้อความเฉพาะถึงคุณเนาะ มาดูกันค่ะว่า จะมีข้อความเฉพาะถึงคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไร <laughs> พลังงานของท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้เหมือนคุณดูน่ากลัวเนาะ ดูน่ากลัวดูทรงพลังมากเลยเนาะ ใครก็อย่าได้มา <laughs> ไฟหรือมาส่งพลังงานที่ไม่ดีให้กับคุณเนาะ เหมือนคุณเตรียมรับอยู่ตลอด รับมีดไว้เตรียมรับอยู่ตลอด พลังงานดูน่ากลัวมากนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณเหมือนจะทำร้ายใครก่อนหรืออะไรนะ คุณไม่ใช่คนที่จะทำร้ายใครก่อน หรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีกับใคร เพียงแค่ปกป้องตัวเองเท่านั้นเองนะคะ เหมือนตัวตนเก่าของคุณมันตายมันจบไปแล้วอะตอนนี้คือเป็นตัวตนใหม่ที่ค่อนข้างที่จะโคตรทรงพลังมากเลยนะเนี่ย คือน่ากลัวเลยก็ว่าได้นะคะ น่ากลัวเลยก็ว่าได้นะ ท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ข้อความเฉพาะจริงๆเนาะถึงบางท่านบางคนนะคะ เหมือนคุณอาจจะเจออะไรที่มันแบบ มันทำให้คุณเป็นคนอีกคนหนึ่งอะเหมือนตัวตนเดิมของคุณมันเปลี่ยนไปอะ เหมือนตัวตนเดิมของคุณอะมันเปลี่ยนไป เพราะคุณอาจจะเจออะไรที่ผ่านมาเนี่ยหนักเนาะ มันทำให้ตัวตนเก่าคุณมันตายไป ตอนนี้มันเป็นตัวตนใหม่ที่ค่อนข้างที่จะโคตรทรงพลังมากๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนคุณอะตอนนี้ คือเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่กลัวเลยนะ ถ้ามีอะไรที่จะมาแทรกแซงเนี่ยคุณพร้อมที่จะแบบ คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะปกป้องตัวเองเนาะข้อความเฉพาะจริงๆนะคะ <laughs> ถึงบางท่านบางพลังงานเนาะเนี่ยเห็นไหม เหมือนถึงแม้ว่าถ้ามันจะมีอะไรที่พยายามที่จะมา เข้ามาแทรกเข้ามาอะไร หรือมาทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ย แต่คุณไม่ได้กังวลเหมือนแต่ก่อนเลยเนาะ ไม่ได้มีความกลัวเหมือนแต่ก่อนเลย ชีวิตดูแบบ ดู enjoy ดูไม่เหมือนก่อนนะนะคะ ดูไม่ได้กลัว ไม่ได้กังวลเหมือนก่อนเนาะ เหมือนน่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วล่ะ ตอนนี้เหมือนตัวคุณเนี่ย มันเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยเนาะ <coughs> ถ้าจะมองกลับไปดูคุณตอนนี้กับคุณตอนก่อนหน้านั้นนะ นะคะ บางท่านเหมือนคุณเป็นคนละคนเลยนะ แล้วก็มีองค์ความรู้ที่เยอะมากในตัวของคุณ บางคนเขาไม่รู้หรอก ภายนอกที่เขาเห็นคุณน่ะ อาจจะดูแบบเฉยๆ ธรรมดาดูไม่มีอะไร แต่ที่จริงแล้วโห ที่ไหนได้ คุณเก็บทุกเม็ดทุกองค์ความรู้เนาะ เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลา หรือมีองค์ความรู้ที่คุณไข คุณแก้ คุณเปิดมันได้แล้วเนาะ บางคนที่เห็นคุณน่ะ เขาไม่รู้หรอก ถ้าเขาสัมผัสพลังงานไม่ได้อะ ว่าคุณมีอะไรอยู่ในตัวเยอะ มีองค์ความรู้เยอะนะคะ เนี่ย เป็นคนธรรมดาที่ไหนอะ คนข้างนอกที่เหมือน <coughs> ที่ดูคุณอะ เขาไม่รู้นะ ว่าคุณมีอะไรข้างในตัวของคุณ นะคะ เหมือนเขาก็เดากันไปต่างๆนานา แต่เขาก็ไม่ได้รู้จริงๆอะเนาะ นะคะ เขาไม่ได้รู้จริงๆ <coughs> ถึงมีอะไรที่มันหนัก ที่มันเหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ย มองว่ามันมาทำให้คุณได้เป็นคุณนะตอนนี้นะ มันทำให้คุณได้เข้าใจนะ มันทำให้คุณได้ตกผลึกได้ตื่นรู้มากขึ้น มองว่าสิ่งนั้นเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคุณเจออะไรหนักๆเนี่ย มองว่า คุณจะมองว่ามันเป็นของขวัญก็ได้นะ เอาจริงนะคะ เพราะอะไร เพราะมันทำให้คุณได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ได้เข้าใจในอัตตาของมนุษย์ ได้เข้าใจในทุกสิ่ง ได้เข้าใจในชีวิต ได้ตื่นขึ้น ได้เข้าใจในสัจธรรมอะค่ะ ถ้าคุณไม่เห็นพวกเนี้ย สิ่งเหล่านี้ หรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะรู้ได้ไง คุณจะเข้าใจได้ไง เนาะ เห็นไหม เนี่ย เป็นคนที่เข้าใจจริงๆ เข้าใจ แล้วก็มีองค์ความรู้เยอะ ตัวคุณ จริงๆนะ เป็นคนที่เหมือน อาจจะเปิดองค์ความรู้เดิมของคุณออกมาแล้วได้ด้วยเหมือนกันเนาะ นี่เป็นข้อความเฉพาะจริงๆนะคะ ถึงคุณบางท่านบางพลังงาน คุณอาจจะเปิด คุณอาจจะไขเกี่ยวกับองค์ความรู้เดิมความรู้เก่าของคุณขึ้นมาแล้วด้วยก็ได้ หรือเป็นองค์ความรู้จาก Akashic Record ที่มันมีอยู่ ที่เป็นองค์ความรู้เก่าของคุณนะคะ คุณอาจจะเปิดมันออกก็ได้แล้วนะ ตรงเนี้ยนะคะ องค์ความรู้จากอดีตชาติของคุณหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะดูแล้วคุณไม่ธรรมดา คุณดู จะบอกว่าจิตใจดีก็ได้เนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะบอกว่า คุณเลือกใช้กับใครมากกว่า คุณมีสองด้านสองแง่มุม ถ้าใครที่ เหมือนคุณเลือกที่จะใช้ด้านมืดกับด้านสว่างกับคนที่เขาสมควรจะได้รับอะค่ะ คุณมีอะไรในตัวของคุณเยอะ สัญญาณของการเฉลิมฉลองความสุข แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดี ที่จะเข้ามาหาคุณเนาะ โอ้ มันจะเหมือนจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของคู่ด้วย เป็นคู่ที่เป็นผู้ร่วมสร้างก็ได้นะ เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ อันนี้เนาะ เป็นได้สองแบบนะคะ พอดูแล้วตัวคุณมันไม่ธรรมดา โอ้ เหมือนจะเป็นคู่ที่จะมาช่วยเหลือก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ เป็นคู่ภารกิจก็ได้นะ อันเนี้ย เหมือนจะเป็นคู่ภารกิจ มันต่อเนื่องกันนะคะ กับอันนี้ ข้อความเฉพาะถึงคุณจริงๆนะวันนี้ เมื่อคุณเข้าใจคุณได้ตื่น หรือองค์ความรู้ของคุณมันได้เปิดออก เหมือนคุณดูเข้าใจ คุณดูชิล คุณดูโฟลว์พลังงานดูลื่นไหลดีเนาะ นะคะ แต่ว่ามันมีคนที่พยายาม ที่จะทำร้ายคุณอยู่นะ หรืออิจฉาคุณอยู่ เออนะคะ ลับหลังนะ ไม่ได้ต่อหน้านะคะ <laughs> ทำลับหลังนะ แต่ถามว่าบางท่านบางพลังงานเหมือนคุณรู้ดีนะ คุณรู้นะ คุณรู้ คุณแค่เฝ้ามอง เออ คุณรู้ว่าเขาจะทำอะไร แต่เหมือนตอนนี้คุณก็จับจ้องมองอยู่ว่าเขาจะยังไง แต่คุณน่ะ เหมือนไม่กลัวแล้ว เนี่ย ไม่กลัว เข้ามาสิเนี่ย เหมือนคุณรับมีดรอแล้ว เป็นคนที่เหมือนน่ากลัวมากตอนนี้นะ เป็นคนละคนเลย คือดูทรงพลังมากไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แล้วพลังของคุณมันดูทรงพลังมาก โอ้ เหมือนจะเจอคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะ เป็นคู่ภารกิจก็ได้ หรือคู่ร่วมสร้างก็ได้นะคะ นะ ที่เห็นนะตอนนี้เนาะ โอ้เหมือนความอุดมสมบูรณ์มันจะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นราชินีเหรียญเนาะ แต่ที่เห็นเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร เกี่ยวกับทางด้านของอาหารหรือความอุดมสมบูรณ์เนาะ แสดงว่ามันจะเข้ามาทุกด้านเลยนะคะเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์รอบด้านไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่สิ่งภายนอกของคุณเนี่ย มันจะดูอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็เกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ เพราะอันนี้คือราชินีเหรียญเนาะ เป็นความอุดมสมบูรณ์ มหาศาลนะคะ โอ้ ดีนะคุณ ปัจจัยสี่ครบพร้อมนะคะ โอ้ คุณมีครูครูบาอาจารย์ ที่ดูคุณอยู่ ที่คอยช่วยเหลือนะคะครูรู้จากเบื้องบนเนาะโอ้เพราะมันมีพลังงานที่พยายามที่จะขัดแย้ง แต่มันก็เหมือนจะต้องมีแบบมาเรียนรู้อยู่คู่กันนะคะ แต่ถ้าพลังงานของเรามันใสสว่างเราเข้าใจแล้วเนี่ย เหมือนพวกเขาก็จะทำอะไรไม่ได้เนาะนะคะ เนี่ย คุณดูเหมือนเป็นตัวแทนของคุรุจริงๆนะ ที่จะต้องมาส่งสาร นะคะ เหมือนจะเป็นตัวแทนของคุรุเบื้องบน ของพลังงานเบื้องบน พลังงานศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เหมือนคุณจะต้องมาเป็นตัวแทนมาส่งสาร มาส่งสาร แต่ว่ามีพลังงานที่ขัดขวางคุณอยู่ ไม่ให้คุณทำสำเร็จเนาะ ไม่ให้คุณรับสารได้นะ บางท่านบางพลังงานเหมือนพยายามจะไม่ให้คุณรับสารได้อะค่ะ พยายามที่จะถ่วงที่จะดึงคุณ แต่มองว่าทำไม่ได้นะ เห็นไหม พลังงานจากเบื้องบน พลังงานจากคุรุที่ส่งมาช่วยคุณนะ มันดูแบบ มันดูสว่างมากจนพลังงานมืดต้องหลบไปอะ เนี่ย เป็น The Sun ด้วยนะ The Sun นี่สำหรับปกตินี่คือความสุขความสำเร็จทุกด้านนะคะ เนี่ย คือเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะเนี่ย คือเป็นแสงสว่างจากคุรุจากเบื้องบน ที่สาดส่องมาให้กับคุณ มาช่วยเหลือมาปกป้อง ให้ชีวิตของคุณมันสว่างไสว แต่คือมองว่าดีมากนะคะ ดีมากเนาะ เนี่ย เห็นไหม ดีมากจนพลังงานมืดทำอะไรไม่ได้ มันต้องเคลียร์เนาะ เนี่ย เพราะมันดูสว่างมากจริงๆ ดูเจิดจ้ามากจริงๆนะคะ พลังงานของคุณนี่มันดูทรงพลังจริงๆนะคะเนี่ย โห ทรงพลังมาก จริงๆ คุณจะเจอคู่ที่มาร่วมสร้าง ร่วมทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันเนาะ หรืออย่างหนึ่งอาจจะเป็นคู่ภารกิจของคุณก็ได้นะคะ เนาะ เนี่ย เป็นข้อความเฉพาะถึงคุณจริงๆ บางท่านบางพลังงานจริงๆนะคะ เนาะ อันนี้เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูสำรับอื่นกันต่อสิ ว่าจะมีอะไรอีกข้อความเฉพาะถึงคุณ มาดูกันต่อค่ะ ข้อความเฉพาะถึงคุณเนาะ มาดูกันต่อ อุ๊ย จะได้รับมอบเกี่ยวกับของขวัญ อุ๊ย ข้างในมันจะเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ คุณดู พลังน่ากลัวนะ ตอนนี้เนี่ย คุณนะดูแบบพลังของคุณนะมันดูน่ากลัว <laughs> เออ จริงๆ เห็นไหม เหมือนจะเจอกลุ่มเจอทีมของคุณที่มาร่วมสร้างงานอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเนาะ หรือมาร่วมทำภารกิจร่วมกัน หรือเป็นกลุ่มเป็นทีมที่มาสนับสนุน มาช่วยให้คุณขยายองค์ความรู้ของคุณได้อย่างกว้างขึ้นลึกขึ้นก็ได้นะคะ เออ โอ้ เหมือนจะทำให้คุณเปิดเกี่ยวกับการเงินของคุณออกนะ อันนี้นะ นะคะ เดี๋ยวขอใช้อันนี้ปิดไว้หน่อย เออ จริงๆ มันมีเดวิลขึ้นมาอีกแล้ว มันมีอีกแล้วพลังงานที่พยายามที่จะฉุดคุณไม่ให้คุณไข คุณเปิด หรือเชื่อมต่อกับพลังงานเบื้องบนได้นะคะ เนี่ย มันมีอยู่จริงๆ เมื่อกี้ก็มีนะ เดวิลกับที่เราเปิดเมื่อกี้อะค่ะ มันมีเหมือนกัน ขึ้นมาเนาะ พลังงานเหมือนกันเลย ที่ขึ้นมาบอกคุณอะ นะคะ มันมีอยู่นะ พลังงานตรงนี้ แต่มองว่าทำอะไรคุณได้ไหม มันก็ทำไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันมีแต่ความโชคดี ความสว่างไสวเข้ามาในพลังงานของคุณนะคะ เมื่อกี้เนาะ เนี่ยนะคะ เหมือนเขาทำอะไรกับคุณไม่ได้นะ เพราะว่าคุณมีพลังงานจากเบื้องบนที่คอยส่งลงมา คุณดูสิ มันทรงพลังแค่ไหนอะ พลังงานที่ส่งลงมาหาคุณนะ มาดูกันต่อสิ ข้อความเฉพาะถึงคุณ โอ้ คุณจะถูกเคลียร์ให้นะคะ คุณจะถูกปลดปล่อยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ที่ฉุดคุณไม่ให้คุณก้าวหน้าหรืออะไรเนี่ย จะถูกเคลียร์ให้นะ เนี่ย ถูกเคลียร์ ถูกปลดปล่อยออกไปจากชีวิตของคุณทั้งหมดนะคะ มันจะถูกเคลียร์ให้นะ เมื่อกี้คุณก็เห็นแล้วเนาะ มันทรงพลังแค่ไหน พลังของแสงสว่างจากเบื้องบนที่ส่งลงมาถึงคุณอะ เนี่ยเห็นไหม มันจะถูกเคลียร์ คุณจะถูกเติมเต็มนะคะ หรือบางท่านคุณก็รักตัวเองจนเต็มล้นแล้วล่ะ ในหัวใจของคุณน่ะ นะคะ หรือบางท่านเหมือนคุณก็รักตัวเองจนเต็มล้นจนไม่มีอะไรที่มันทำร้ายคุณได้ละ เพราะคนที่รักตัวเองเนี่ย จะเห็นคุณค่าแล้วก็สิ่งใดที่ไม่ใช่พลังงานใดที่ไม่ใช่จะตัดจะเคลียร์ออกจากชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนมันจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา เมื่อคุณเติมตัวเองได้เต็มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้คน หรือสิ่งใดเนี่ย มันจะถูกดึงดูดเข้ามาให้คุณตามพลังงานที่คุณเป็นนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองได้เต็ม เติมตัวเองได้เต็ม มันจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณนะคะ เหมือนคุณจะได้รับมอบของขวัญเกี่ยวกับการเงินนะ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะดูยากลำบากเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ โอ้ การงานของคุณมันจะพุ่งทะยาน มันจะก้าวหน้า มันจะก้าวกระโดดชีวิต จะมีแต่ขาขึ้นนะเนี่ย ดูแล้ว แล้วเหมือนคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกดีมากๆนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่ดีเลยเนี่ย มองว่านับจากนี้คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเนาะ มันจะโฟลว์ชีวิตจะดีนะ ที่ผ่านมาถูกเคลียร์ ถูกพัง ถูก โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ ชีวิตคุณเนี่ย ทุกด้านเลยนะ จนบางคนบอกว่าจะให้ฉันเรียนรู้อะไรนักหนา จะพังไปถึงเมื่อไหร่นะคะ มองว่าจบแล้วนะ เนี่ย จบแล้วนะ เหมือนคุณน่าจะสะบักสะบอมพอแล้วนะ จบแล้วนะคะ โชคชะตาเปลี่ยนแล้วนะคะ จบแล้วนะ โชคชะตาเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีและชีวิตขาขึ้นมากตอนนี้ คุณมีไกด์นำทางนะ คุณมีครูนำทางคุณนะคะ คุณมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจากจักรวาล พลังงานจากเบื้องบนนะ ที่เขาไกด์ ที่เขานำทางคุณ ที่เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่อะค่ะ เนาะ อันนี้เป็นข้อความเฉพาะถึงคุณจริงๆนะ ถึงบางท่านบางพลังงานจริงๆนะคะ กับท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้เนาะ เหมือนคุณเป็นตัวแทนของเบื้องบนจริงๆนะ ที่จะมารับสารส่งสารนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณมันก้าวหน้านะ มันจะแบบเหมือนได้พัฒนาทั้งองค์ความรู้ทั้งอะไรต่างๆ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแบบก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก ก้าวกระโดดขึ้นอย่างมากนะคะ เนี่ยเกี่ยวกับการงานนะ ก้าวหน้าก้าวกระโดดพุ่งทะยาน เนี่ยเหมือนกังวลเรื่องการเงินอยู่จริงๆเลย บางคนเนาะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งใดที่คุณกลัวอยู่เนี่ย คุณไม่ต้องกังวล คุณมีอะไรอยู่ในตัวเยอะ คุณแข็งแกร่ง คุณผ่านมาได้ถึงจุดนี้เนี่ย มองว่าคุณไม่ธรรมดา แน่นอน การเงินมันจะโฟลว์ มันจะโอเคเนาะ มันจะสมดุล มันจะดีขึ้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีอะไรให้คุณเข้ามาเยอะเลยนะ โอ้ย มันจะโดดเด่นด้วยนะ ดวงชะตาของคุณนับจากนี้เนี่ย พุ่งทะยานโดดเด่น หรือสิ่งที่คุณทำ ถ้ามันเป็นอะไรที่มันดี มองว่าจะมีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดังด้วย โอ้ พลังงานไม่ธรรมดานะเนี่ย เป็นคนที่เก่งนะ มีของมีอะไรอยู่ในตัวเยอะ องค์ความรู้คุณธรรมดาที่ไหนอะ มองว่าคุณจะดึงองค์ความรู้จากเบื้องบน หรือว่าจากพระแม่ เป็นตัวแทนของครูได้ด้วยอะค่ะ แล้วก็เหมือนคุณจะมีองค์ความรู้ตรงนี้ที่มาไข มันทำให้คุณแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินคุณได้ด้วยนะ การเงินของคุณมันจะดีด้วย แล้วก็ชีวิตทุกด้านนะ เหมือนคุณจะแก้ได้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย มันมีตัวเดวิลอะที่ขึ้นมาที่พยายามที่จะดึงคุณช่วงกลางคืนด้วยเช่นกัน บางคนเหมือนนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนเครียดกังวล มองว่าเหมือนมันเคลียร์มันถูกจบนะคะ เพราะตัวคุณเองก็ไม่ธรรมดา ครุคุณก็ไม่ธรรมดาด้วยเนาะ เนี่ย ครุที่ช่วยเหลือคุณอยู่เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยนะคะ แล้วเหมือนบางท่านเนี่ยเหมือนคุณเป็นตัวแทนของครุที่จะต้องมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมาทำภารกิจก็ได้นะ หรือบางท่านเหมือนคุณทำภารกิจแล้วในงานคุณจะก้าวหน้า จะพุ่งทะยาน จะเติบโตมหาศาล โอ้ บางคนเหมือนคุณรียูเนียนกับตัวเองได้แล้วนะ ไม่ว่าจะด้านมืดด้านสว่าง เหมือนคุณรียูเนียนกับตัวเองได้ละ พลังงานของคุณมันดูสมดุล มันดูเต็มเปี่ยม อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพลังงานของคู่รักนะคะ คุณจะเจอคู่ที่ใช่ คู่ที่ดี คู่ที่สมดุลกันมากๆ เนาะ เห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเลยขึ้นมาแล้ว จะเจอคู่ที่ใช่หรืออย่างหนึ่งก็คือคู่ภารกิจก็ได้เนาะ เป็นต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ เนาะ บางคนรอเกี่ยวกับการเงินอยู่จริงๆ รออยู่เกี่ยวกับการเงินเนาะ เนี่ยมันมีพลังงานที่พยายามฉุดคุณอะ ไม่ให้คุณแบบก้าวหน้า แต่มองว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกเนี่ย การเงินของคุณมันจะเข้ามาแล้วนะคะ ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ พลังงานใดก็ตามเนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาเหมือนกันอีกแล้ว สำหรับที่แล้วก็มีนะเนี่ย เดทนะคะ จบแล้ว คุณเข้าสู่วงโคจรใหม่แล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี ชีวิตของคุณมันขาขึ้นแล้วค่ะเนี่ย ทุกอย่างทุกด้านเลยจะพุ่งทะยานมากๆนับจากนี้เนาะ มาสรุปกันเลยดีกว่า ถ้างั้นข้อความเฉพาะถึงคุณวันนี้นะคะ เนี่ยที่เห็นก็คือการเงินเลยมหาศาลนะคะ มหาศาลเนาะ แล้วก็อันนี้มันมี The Sun ขึ้นมามองว่าเป็นความสุขความสำเร็จทุกๆด้านเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองหรือว่าได้รับแสงสว่างจากเบื้องบนน่ะ ที่พลังงานมืดก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ พลังงานของคู่รักก็โดดเด่นเนาะเนี่ยเห็นไหม โดดเด่นมากนะคะ อาจจะเป็นคู่ภารกิจก็ได้เนาะ เป็นข้อความเฉพาะถึงคุณจริงๆ อาจจะเป็นคู่ภารกิจก็ได้ อาจจะเป็นคู่ที่มาสนับสนุนคุณเกื้อหนุนคุณ ให้สิ่งที่คุณทำมันดีมันก้าวหน้าหรือให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นนะคะ เป็นคู่ที่พลังงานเท่าเทียมด้วยเนาะ เหมือนเขาจะเข้าใจคุณเป็นอย่างมาก เพราะตัวเขาเองก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ มันจะมาเจอกัน มันจะถูกดึงดูดมาเจอกันเนาะ เป็นพลังงานที่เท่าเทียมนะคะ ดีมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะ เนาะ การเงินของคุณเนี่ย มันก็จะดีมากๆนะคะ นอกจากเรื่องคู่แล้ว เนี่ย ราชินีเหรียญ ไม่ธรรมดานะคุณ ก็คือเศรษฐีเลย แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นเศรษฐีแบบเข้าใจชีวิต เศรษฐีแบบสมถะก็ได้นะ คือหมายถึงว่าคุณก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่ได้หวือหวาเนาะ แต่ว่าที่จริงคุณดูมั่งคั่งมากนะคะ แล้วก็เหมือนปัจจัยสี่ของคุณเนี่ยมันจะครบพร้อมเนาะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทุกด้านนะคะ ปัจจัยสี่ของคุณมันจะครบพร้อมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทุกด้านเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันราชาเหรียญนะคะ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ราชินีเหรียญ เนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นมายืนยันพลังงานให้คุณเนี่ย เหมือนกันเลย ปัจจัยสี่ของคุณมันจะครบพร้อมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่คุณต้องใช้ต้องกินต้องอยู่นั่นแหละค่ะ มันจะครบพร้อมมันจะอุดมสมบูรณ์เนาะเนี่ย ราชินีเหรียญ การเงินก็คือมั่งคั่ง มั่งคั่งมั่นคงนะคะ โอเค เนี่ย โอ้โห ดีมากเลยเนาะถ้างั้นคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เป็นพลังงานของท่านใดก็ น้อมรับไปเนาะดีมากนะคะ พลังงานดีจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหมเกี่ยวกับคู่เนี่ย คือเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกันมากเลยนะสองถ้วยเนี่ยคือ หรือคุณ reunion กับตัวเองได้เนี่ย พุ่งทะยานชีวิตของคุณนับจากนี้ขาขึ้นนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณก็น้อมรับไปนะคะ คลิปนี้เนาะ น่าจะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ